กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเอาอาปาลุงสมองสบอนสุขุสุขคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซองซานีป่าเด้อ ป้าแม่ลูกสี่นี่เฮ็ดหยังแม่ลูกสี่นี่ฮะ บ่ แม่ลูกสี่นี่เฮ็ดหยัง ป้า ติเธอ
หายยังได้โลด
บังคับยังได้โหลดติลูก โอ้บังคับสบายดีป้าลุงยัง
สบายดีปะลุงนะลูก
สบายดีป้าลุงไหม
สบายดีปะลุงไว้ปะลุงซื้อหายไว้ไว้
โอ้ยังจำได้บ่ทุกคน โอ้สบายดีปะลุงกันไว้
สบายดีปะลุง
ทำจะได้
โอ้อันนี้บ่าวโก้อันนี้น้องโก้ อันนั้นน้องก้องท่านผู้ชม
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เป็นตาสั่งเถอะได้ผู้ อันนี้นางไงอันนี้
นางดวงเกตเงิน
นางเดินเกตสบายดีปะลุงนะลูก
สบายดี สบายไหมลูกโอ้ยเพิ่นสิซื้อให้ได้นี่
เอ้
เอ้ย
ย
นั่นเห็นบ่ไอ้โก้มันสบายดี
บ่ได้ดอกคะแนนบ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
ไอ้กล้องสบายดีไหมกล้อง
เออ
ไอ้ก้อง
สบายดีแล้วลูกสบายดีปะลุงแล้วเหือ
เอ้ยใส่เสื้อซะว่าใส่เสื้องามแท้ท่านผู้ชมจำได้บ่เสื้อกับส่งนี่เนาะเสื้อนี่ ที่เราไปซื้อให้นะมีแต่ผู้ต้องเป็นแต่ตัวงามๆเลยผู้
ได้แล้ว
ใส่ถือกันกับทุกคนเลย บักฮัมบ่ฮอดบ่ลูก
เออท่านเหือแต่เหือเต้น
บ่ฮอดเหือแตกเหือแตนโอ้ยสิพากันเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
ว่าสิไปลิ้นน้ำเมื่อไรก็บ่ได้ไปเนาะ ว่าสิไปเยี่ยมส้มเพิ่นเมื่อไรก็เพิ่นบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยญาติเพิ่นบ่อยู่เฮือนกับปานนั้น
จะไปท้าย
ปัดพอถามเพิ่นละเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นว่า
จักอยากได้ยังดวงเกต
บักพริกก็ถึกน้ำกินบวมบ่แล้วเฉพาะจะบ่ได้ขายบักพริกเนาะ
บ่ได้ขาย
แต่เก่าเพิ่นไปขายอยู่ทางเฮือนเฮาเพิ่นได้ท่านผู้ชมเอ้ยเพิ่นไปขายบักพริกน้องก้าเอาไปขายเนาะ
พริกก็บ่ได้ขายมันก็พูดก็บ่ได้ขายน้ำท่วมหมดแล้ว
น้ำท่วมเบิดว่าซั่น
พริกก็มันก็พูดปลูกแต่ความเป็นหมาก
อันนี้เป็นป้าเฮาอันนี้นะ
ฝนตกแต่เทื่อ
คือ
ฝนตกเถื่อเดียวตาย
เดียวกันนั่นได้
เอื้อยพญาจอยด้วยท่านผู้ชมผู้นี้นะนี่เป็นเอื้อยพญาจอย จอยคือพญาจอยบอ
จอยคือกันบ่
ลาลาเอาไปหลดไหมลูก
<laughs> มีผู้เดียวที่อ้วนคือน้องหลาเพิ่นอ้วนเนาะน้องหลาเพิ่นเอาเนื้อเอาหนังไปเบิดเลยท่านผู้ชม
หาอะไรเสียเงิน
นี่ โอ้ โอ้ย ไปเมื่อ
หนึ่งนาที
ในใส่ขี่ได้มาน่ะ
มาแล้วกันขี่รถไปเลย
ปู
เนี่ย
มาห้ามสิเอายังเอียนน่ะ
ได้โหลดลำลอยลำลอย
โอ้ย
อยากได้แต่เฮิงแล้วผมมีเงินซื้อให้
แต่มาเมื่อในเพิ่นบ่ยอมเมื่อนะท่านผู้ชม
ไปใช้แต่หายอยากได้แต่โหลดนี่
ป้าด ส่งมีแต่ตัวงามๆเนาะ คนขายก็งาม คนขายไก่หลอกก็งามคือกันกับส่ง บ่ โอ้ ยังถูกอยู่บ่เลยนะไหน ลูกพ่อยังถูกอยู่
มาเบิ่งซื่อๆได้ กีฬาว่ะ ไม่ใช่กีฬา
โอ้อันนี้ผู้สาวเพิ่นมาเบิ่งสุดท่านผู้ชมอันนี้ผู้สาวล้างจานมาเลยในไหน ล้างถ้วยล้างจานแล้วก็ต้องมาเบิ่งสุด สาวๆหาสาว เอาเลยจ้าเลือกเอาเลยค่ะ จะเอาสีอะไรก็เลือกเอาเลย เสื้อก็มีแต่ตัวงามๆท่านผู้ชมเลย
มือว่านนี่มือชื่อนี่ สีสูง
นี่นะนี่ไม่แต่ตัวงามชู อันนี้น้องสาวหล่าพ่อใหญ่จ้อยด้วยท่านผู้ชม น้องสาวหล่าเพิ่น เห็นเสื้อผ้าบ่ได้ต้องมาบายวาบวาบหักบายซื่อๆจักสิเอาบ่เอาหักรูปคำ
พี่น้อง เห็นเสื้อผ้าบ่ได้เลยพี่น้องเลย บายเนาะอยากได้อยู่
โอ้ เอื้อยเพิ่นก็มาเลย จักสิเอาบ่เอาหักมาลูบคำลูบคำ ลูบคำเบิ่งซื่อๆจ้องไว้ท่านผู้ชม
งามเลยเฮ้ย จงไว้นะมาเลย
นี่อะไรเสื้อแบบนี้มันใส่แบบว่าบ่ฮ้อน นี่แพร่แบบนี้นี่
เย็นดี
โอ้ยมันใส่นิ่มๆเย็นดี
สีแดงเลยเนาะ
โอ้ย
แพงกับสีแดงเลยก่อน
สีแดงนี่เจ้าเข่ากันคือยังนี่
บ่นั่นมันแพ้มอนอัน
บ่แพ้มันบ่อันนั้นแพ้มันฮ้อน
แพ้หอดอัน
แพ้มันฮ้อน
ยังอันนี้เฮ้ยเสือดำบ่นี่ น้ำดำหย่อมน้ำดำนี่แหละ
เออป้าสีเจ้าจำนะกะ งามได้
งามได้หักสมก็เล้าไปเล่นมันอ้วน
เออ แม่นอะไร นี่สีนี่ก็งามนี่ จะใส่คืออยู่ดอก
เนาะ
เออจับขวาว น่ะนี่ใส่จะใส่เบิ้มือมันก็บ่ฮ้อนมันเย็นดีแพแบบนี้แพนิ่มๆนี่แพมอนๆนำด้วยมันฮ้อน
แต่บ่มักกางเกง กางเกงมันเป่าจังไดก็บ่ฮู้กูซื้อแล้วชุดหนึ่งอะไรกางเกงกูก็ให้ในที่เอาคนใส่ มันเป่าจังไดเป่า ลึกๆเข่งๆนี่นะ
มันหนังยากบ่นั่นน่ะ
เอ้ยมีแต่ทำงานค่ะบ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย
แม่นมาเลือกเบิ่ง
บาย
อุ้ย
อาหารตาพี่น้องเอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
งามเนาะ เดี๋ยวให้คนนี้ก็งาม ของไผป่ง
ไปห้องลูกสาวจ้ะบ่
บ่ นี่ก็งามเลย
เก็ดก็ใหญ่ไวๆเนาะ
เอากินผัดปอบ
สลวดสลวดขึ้นโลด
สิเมื่อ จอนเบิ่งล่ะ
โอ้ ป้าเสื้อผ้าไม่ได้ตรงงามท่านผู้ชม หามาหารขายเสื้อผ้า มีแต่เสื้อตัวงามๆท่านผู้ชมเลย สาวๆได้เผยจักสูตร ไม่ได้ถือเงินมาแมลงถือเงินมาเด้อ มาเมาเพิ่นเด้อแมลงนี่
เสือเด็กหน่อยได้เราโตเท่าไหร่เนาะ
จ้า
โอ้อันเสิร์ฟกาแฟพี่น้อง
อันนี้เป็นคอนเสิร์ตกาแฟกับแม่ซอน
เนาะ
แม่แรงชะนีป่ามันสิหายเสื้อคอขาด
โดย
หนึ่ง
หนึ่งกระป๋อง
ไม่
ไม่เอาใช่ไหม
หนึ่งลัง
หนึ่งลังเหรอคะหนึ่งลังก็ได้ค่ะ
จัดไป
ได้ค่ะคุณน้า อันนี้ใครคะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนตัวเห็นยังเฮ้ย
ปลาพี่น้อง
ทอดปลาผดอกๆอยู่เนาะ เจอันเกาเหลาพี่น้องเลย
หม้อไว้แล้ว ปลา200
ปลา200 โลบ่เฮ้ย ปลา200 โลทอดเบิดมือเบิดเว้น หนาสาวเจเกาเหลาจะสิเป็นไขมันเมือบเมือบเลยท่านผู้ชม เพราะว่าอายน้ำมันมาใส่หนานางเนาะแต่ว่านางก็ต้องทนต้องสู้ท่านผู้ชมเลย
เห็นถ่ายไปลูก
อาหารการกินท่านผู้ชม อันนี้แต่งผ้าขาวเนาะคนแต่งผ้าขาวกับคนนี้ก็เป็นพี่นางเขาเองท่านผู้ชม แต่งผ้าเพน ผ้าเพนผ่าจากโอเกาะ28บ่24เนาะผ้าขาว24ผ้าท่านผู้ชม ผ้าลายเนาะไปมนมาลายบ้านลายเมือง เมื่อนี้เหตุบุญงำปู่เด้อท่านผู้ชม ปู่เพิ่นอายุ97 ปีแล้ว คนในงานก็แซวแซวอยู่
สบายดีเด้อกินล้างใส่กล้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
บ่าวไก่เพิ่นก็มาบ่าวไก่ต้มเฮา
ไก่ ต้มแซ่บแด้
<laughs> ไก่ต้มแซ่บข้าวกระหนาดเน่าแล้วเนาะ
ไข่กระหนาดเน่า
หนาดเน่ากินมาได้
เดี๋ยวมันมาเบิ่งคลิปนี่มันถือมันสิหายแล้ว
<laughs> เฮ้ยตอนเยี่ยมใส่กล้องดู เออ
อ้วนข้างหนึ่งแตนตอด
ฮะ
แตนตอดห้ากระลงนี่
แต่ยังบ่เห็นหน้าตัวเฮ้ยป้าเกิดเหตุการณ์กับอะไรกับบ่าวไก่
เมื่อวานนี้เห็นกันใหญ่กว่า
ตัวไปหมดในไส้เฮ้ยจังแต่ตอด
ไปหมุนอยู่หน้าแซงบัวเถาไปเกี่ยวเขาหน้าแซงบัวเถา วันน้องวัวน้องวัวตะโนน
ตัวหมุนเขาป้ามาตอดแก้มโต
ปล่อยไปเห็นนั่นนะเอ๋ยขึ้นไปหาสัญญาณโทรศัพท์
เออ
ต้นไม้
เออ
แต่มัน <laughs> มีสัญญาณได้อยู่บ้านบัวเถา
เออ
เฮ้ยซุบเขาหัว ซุบเขาหัวหรือซุบเขาห้างแตนเลย
ป้า
ว่านี่ใครมือตาได้เลยว่า
มันตอดอันเดียวเลยตอดจากงาน
อันเดียวครับ3 มื้อได้เนี่ยจากลงเนี่ย
มันคือบ่ตอดขานี่น้ำเนาะขานี่น้ำมันจะได้แบบมันจะได้แก้มอ้วนๆแม่
คืออยู่เฮานะอ้วนนะว่า
แม่น
อันจ่อยเราอยู่
มันจะได้คือไปซองขางค่ะเด้
อันจ่อยเราจะคือแบบคนเล่นยาเนี่ยนะว่าไง
นั่งกับอีแม่ซอนเด้
สวัสดีครับพี่น้อง
อ
กำลังหาก็เลิกพาเพนพี่น้อง
ค่ะ พูดได้ว่าคืองามแต่
โดย
ไม่ใหญ่ซ้อนนะก็
ว่าทางนั้น
อีแม่ซอนเฮา
เลิกพาเพน เลยออกมานั่งน้ำลูกอยู่ข้างนอกมันฮ้อนหน้าแห้งพี่น้องเอ้ย
อากาศ โดยแม่นแม่นแม่น
ไม่ใหญ่ซ้อนใจอยากขาด
แม่น
เออ แล้วข่าวดาวโลก
<laughs>
เออฮ้อนพี่น้องเอ้ยมันนี่ฮ้อนทรงพ้นสิตกพี่น้องเอ้ย
แม่นฮ้อน แม่น
ลานั่งในนั้น
มันครึมๆหน่อยแม่
จนใจอยากขาดนั่งข้างในออกมานอกเลยคล้ายๆในร่มผ้า
อีแม่แมลงนี่สิบ่ห้ามหมอลำเรื่องบ่แมลงนี่บ่
อย่างว่า บ้านนี่ก็เห็นบ่บ้านเจ้าบ่ตกก็ยังตกเนาะนั่นแหละจังหวัด
เนาะ แม่นแม่นแม่น
จังหวัดพี่น้องเอ้ย
ให้มันอยู่ดีๆน่ะครึมมาแล้วเนาะแม่เนาะ
บ้านนี่ว่าหนาที่บ่ตกแต่บ้านนี่บ่ได้พาตก
แม่น
พี่น้องเอ้ยมันฮ้อนแห้งเจ้าว่า
แม่น มันอากาศร้อน
สิมาทำงานลำเลืองบ่จักพี่น้อง
การฮอดพี่น้องเอ้ย
ๆจ้า
ลำเลืองก็ฮอดนนท์ชมพู่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้แม่
โดยฮอดนนท์ชมพู่แล้วพี่น้อง
โอ้ยหอนนจะพูดแล้วอีเอ้ย
ใกล้สิ
โดยหม้อเลย
เอ้ยหอนนจะพูดแล้ว
ยัง
หมอลำเรื่อง
ลำเลือง
เรื่องมัน
น้องเรื่อง
โอ้ย
เขาเจ้าว่า
หมอนจะพูดแล้ว
ก็ สิซ่าในถาพวกวงดนตรี
โอ
เลยเป็น้ซ่าเขาเจ้าว่าเขาจะโทรมาเขาว่าในนะ
โดยโอ้
ฮอดนนท์ชมพู่แล้วโอโดนกับฮอดบ้าน
โดย
มาฮอดแล้วก็ย่องบ่ติ
เฮา โดย
โอ้ยเข้าเพื่อข้าสิหาอีก
เพื่อเขาสิ ห่านเขาเพื่อเขาสิตั้งเนาะมันก็บ่ง่าย
บ่ ไปลำเบิ่งก่อนไปลำเบิ่งก่อนไปลำเบิ่งผู้ชายก่อนเนาะ
โดยไปลำเบิ่งตะเวน
เนาะอีแม่เนาะ
<laughs> แม่ก็ลูกก็จะไปเซลผู้บ่าวลำเรื่องหมดนี่
<laughs> แม่หน้าหาดเนาะอีแม่
หน้าหาด
นะฮะ
แม่น
จองไว้ก่อนฮะจองก็
เจ้า
เขาไปนำเลยเขาไปบ่อนแต่ง
แน่นล่ะ
โดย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 
โตไปแต่งโตซอยผู้บ่าว
โดย
เออของ
ความคิดดีเด้
ไป สัมผัสไว้ตะเวน
ไปแต่งโตซอยผู้บ่าว
ผู้ใดบักได้หล่อบักได้บ่หล่อลูก
ตอนผู้บ่าวแต่ง
แม่น
แม่สิพาไป
โต
บัดบัดแมลงครับไปปะแป้งแห้งหล่อนะแมลงเนาะ
หล่อ โดยแหงหล่อค่ะน้ำมือโดยโดยโดย
ห้ากับ ก็ไปแปะน้องกัน
แม่น
อีนางมาก็ว่าสิมาเพิ่นว่า
ฮะ
โอ
เพิ่นว่าแม่สิลง้ไปเป็นกะหรี่น้ำเด้อตอนลำเลือก
ว้าย
มาโลดแม่ บ่ได้เป็นกับกะหรี่ก็แม่ตะเฮงแหละ
เลยไอ้แม่ลาขีบให้ลูกนะแม่
สบายดีพี่น้องนั่นคือมัน ที่หน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนี่ยขอขอบคุณพี่น้องหลายๆสบายดีพี่น้อง
เลยสบายดี